สวัสดีครับ ผมบินนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะครับ ของเดือนกุมภานะครับ ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ ตามที่ผมเคยได้สัญญาไว้นะครับว่าถ้ายอดผู้ติดตามครบ 200 คน ผมจะมาแจกเสื้อ 2 ตัวนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณ ยอดผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ เสื้อที่เอามาแจกก็จะเป็นเสื้ออันใหม่เลยนะครับ ยังอยู่ในถุงเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่ได้มาขายเสื้อนะครับ แล้วก็พอดี ที่ทำคลิปไว้ เมื่อนานมาแล้วนะครับ ตอนที่ครบ 200 ก็คือว่าจะแจก 2 รางวัลแต่ ยอดตอนนี้มันถึง 300 กว่า ผมก็เลยมีรางวัลเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น ปลอกแขนเช็ดเหงื่อนะครับ ก็เป็นรางวัลเพิ่มมาอีกรางวัลหนึ่งนะครับ ก็ตามกติกาที่ผมได้บอกไว้ในคลิปใน YouTube นะครับ ก็คือ ให้ส่งหลักฐานคนที่ติดตามมาที่ข้อความ Facebook ของผมนะครับ ผมจะได้รู้ว่า ได้ติดตามจริงหรือเปล่า แล้วเวลาได้รางวัลผมจะได้ตาม ตัวถูกนะครับ เพื่อที่จะขอที่อยู่ในการจัดส่งเสื้อหรือของรางวัลให้นะครับ เพราะว่า ยอดผู้ติดตาม 300 กว่าคนก็จริงนะครับ แต่ผมเห็นแค่ประมาณ 50 กว่าคนนะครับ แล้ว 50 กว่าคนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ เพราะว่า ชื่อผู้ติดตามกับชื่อ Facebook ผมจะไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำให้ตาม ตัวยากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตามแล้วผมพอรู้ว่าเป็นใครในเพื่อนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผม ก็จะถือว่า มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ผมก็จะลงรายชื่อให้นะครับ ตอนนี้ยอดคนที่ผมมีหลักฐานพอที่จะตามได้แล้วก็ส่งข้อมูลมาก็จะมี 34 คนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมเอาลง YouTube ให้ดูด้วยนะครับว่า มีใครบ้างนะครับ ก็ โปรแกรมที่ ใช้สุ่มรางวัลวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมได้เซตไว้ที่ จำนวนที่เลขผู้โชคดีก็คือเลขที่1ถึง34นะครับ ก็สมมุติแบบนี้นะครับ เป็นการสุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ กดแล้วก็มันจะแรนดอมไปนะครับ นี่ อย่างนี้ก็หมายเลข2ผู้โชคดี อย่างนี้หมายเลข16โชคดีเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เสื้อตัวแรกจะเป็นเสื้องานวิ่งของ งานวิ่งปาจีนนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าใครจะโชคดีนะครับ นี่ผมก็อาจจะไม่เห็นนะครับอ้าวเริ่มเลยนะครับ ปึ๊บ ลำดับที่2นะครับ ลำดับที่2คือผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับลำดับที่2รายชื่อเป็นใครนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น พี่ทรงชัยนะครับนี่เลยพี่ทรงชัยนะครับพอดีเพิ่งทำคลิปมาเมื่อวานเลย นี่นะครับ พี่ทรงชัยนะครับพี่ป๊อกนะครับได้ เสื้อตัวนี้ไปนะครับโอเค นี่อันนี้ รางวัลที่2นะครับเป็นเสื้อจากงานวิ่งวัดเหนือที่พนัสนะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าจะเป็นใคร โอเค เดี๋ยวผมเอาใกล้ๆกล้องนะครับจะได้ชัดๆโอเคไป ลำดับที่4นะครับมาดูกันนะครับ ลำดับที่4นะครับชื่อพี่ ดีมั่นนะครับเจริญเกียรติดำรงนะครับเดี๋ยวผมจะตาม ส่งข้อความไปบอกนะครับนี่ครับดีมั่น นะครับ ก็คลิปในนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะครับเป็นการอัดคลิปแบบด้นสดไปเลยนะครับเพื่อจะได้เป็นหลักฐานนะครับ ก็อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับรางวัลที่3นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับไม่ได้มาขายของนะครับเห <laughs> มือนไลฟ์สดขายของเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเอา1 2 3ปึ๊บกดไม่โดนอีก1 2 3โอเคเอาใหม่นะครับ1 2 3อืดอ้าว โอ้ ลำดับที่2นะครับ มันซ้ำคนเดิมนะครับ คนแรกได้ไปแล้วคนเดิมนะครับพี่ทรงชัยนะครับพี่ป๊อกนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับถือว่า สละสิทธิ์นะครับไม่ให้ได้2รางวัลนะครับเอาใหม่ เดี๋ยวดูปุ่มก่อนนะครับเอา1 2 3ปึ๊บ อันดับที่30มาดูกันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ30 วิชัยชนะบุญนะครับ พี่วิชัยชนะบุญนะครับนี่เลย นี่ก็ รางวัลที่3นะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแจกของรางวัลเพื่อเป็นการขอบคุณยอดผู้ติดตามครบ200นะครับก็เดี๋ยวถ้ายอดผู้ติดตามครบ500เดี๋ยวผม จะมาแจกรางวัลอีกนะครับแล้วรอดูนะครับว่าผมจะแจกอะไรนะครับของรางวัลอาจจะมี5รางวัลหรือ10รางวัลก็ได้นะครับเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับว่าถ้ายอด ผู้ติดตามครบ500ผู้ติดตามเดี๋ยวผมจะมาแจกรางวัลอีกนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำ ช่อง YouTube เกี่ยวกับ การวิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิ่งหรือวิธีการวิ่งการซ้อมบรรยากาศงานวิ่งหรือสนามวิ่งนะครับถ้าใครมีข้อติชมหรือแนะนำอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับวิ่งแบบไหนก็ บอกผมแนะนำผมมาได้นะครับ ทางช่องนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ยอดไลค์เยอะๆ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ